สวัสดีครับพี่ๆ FC ครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ต้องกราบขออภัยอย่างสูงลิ่วนะครับ ที่ไม่สามารถ ดำเนินรายการไลฟ์สดได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เราขนของอยู่ <coughs> เป็นเครื่องตัดหญ้าชุดหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหลังรถนะครับ แล้วคาดการณ์ว่าน่าจะกลับไม่ทันครับพี่ๆครับ กลับไม่ทันเวลาแน่นอน แล้วก็ คงจะเลื่อนก่อน อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันศุกร์ไปเลยนะครับ น่าจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคงจะเป็น ศุกร์ไปเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ เราพยายามจะเร่งงานอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าออเดอร์หลังบ้านก็เยอะเกินไปจน เรา หาของไม่ทันจริงๆนะครับ ช่วงนี้ของก็หายาก เงินก็หายากครับพี่ๆก็เลยต้องทำคลิปวิดีโอนี้แปะไว้ก่อนนะครับ กลับไม่ทันนะฮะขออภัยนะพี่ๆนะไว้เจอกันเจอกันเดี๋ยวอัปเดตให้ทราบอีกทีนะครับ ว่าจะไลฟ์วันไหนนะครับ เราจะทำตามออเดอร์ลูกค้าที่สั่งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าสั่งเครื่องตัดหญ้าไว้ก็เยอะนะ ช่วงนี้ถามว่ามันเงียบไหมมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ คือมันก็เงียบตามฤดูกาลนะฮะแต่ว่า ยอดสั่งซื้อของทรัพย์ศิริเองก็ยังมีเรื่อยๆต้องขอขอบคุณนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่หวือหวาเหมือนตอน หน้าฝนน่ะ หน้าฝนนี่มันขายสนุกอะไรเงี้ยครับ แต่ก็เข้าใจนะฮะ แต่ก็เข้าใจเพราะว่ามันหน้าแล้งละมันก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นอย่างปั๊มน้ำอะไรเงี้ยก็ขายดีนะฮะตอนนี้รถชักล่องน้ำอะไรพวกนี้ก็กำจัดวัชพืชในนาข้าวสับย่อยอะไรพวกนี้นะครับเป็นสินค้าที่ยังขายดีอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับปั๊มน้ำนี่ไม่พอนะฮะปั๊มน้ำนี่ไม่พอขายเลยนะครับแล้ว2 นิ้ว3 นิ้วนี่ขายดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามหาสินค้ามา ป้อนให้พี่ๆตามความต้องการนะครับ เครื่องเป่าลมอีกนะฮะโอ้โห <coughs> เป่าลมนี่ลูกค้าก็ถามหาพ่นยา สะพายหลังหรือว่าสามสูบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะพยายามเร่งหาของมาบริการให้พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องกราบขออภัยอย่างสูงลิ่วเลยนะฮะที่ไม่สามารถดำเนินรายการได้ก็ ไว้เจอกันพี่ๆจำนวนหนึ่งก็อาจจะคิดถึง ผมก็คิดถึงนะครับ คิดถึงทุกท่านเลยนะฮะ เนาะมันไม่ทัน มันดีไปแล้วมันก็ไปรีบไปเร่งเลยมันจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวทำเครื่องก่อนนะครับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ